สวัสดีครับ วันนี้ Youteban Studio ก็จะมาอ่านนิยายเรื่อง นักรบเลือดมังกรในตอนที่ 35 นะครับ หรือว่าตอนที่ 12 ของเล่มที่ 2 นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปพริบตาเดียวผ่านไป1เดือน ต้นไม้ใหม่หลายต้นเริ่มงอกในเมืองอู้ซันจนเต็มพื้นที่ด้วยบรรยากาศ ของฤดูใบไม้ผลิ ภายใต้ต้นสนลิลลี่นั่งขัดสมาธิเข้าสู่สภาวะเป็นสมาธิเพื่อสะสมพลังจิต หลังจากเข้าสมาธิแล้ว ลิลลี่สามารถรู้สึกได้ถึงจุดแสงสีดินมหาศาลและจุดแสงสีเขียว จุดแสงนับไม่ถ้วนเหล่านี้โคจรเข้าร่างกายของเขาต่อเนื่อง ผ่านทางแขนขาและกระดูกชำระจนบริสุทธิ์แล้วถูกกักเก็บไว้ในจุดศูนย์พลังที่กลางอก ภายในศูนย์รวมพลังของเขา มีหมอกดินผสมด้วยหมอกสีเขียว หมอกสีดินก็คือพลังเวทธาตุดินของเขา ขณะที่หมอกสีเขียวก็คือพลังเวทธาตุลม เฮ้อ ลิลลี่ค่อยๆระบายลมหายใจและถอนออกมาจากสมาธิ เดลินโคเวิร์ตอยู่ในชุดขาวนวลนั่งขัดสมาธิอยู่ข้างๆเขา ใบหน้าของเขาประดับด้วยรอยยิ้มขณะที่ยินดีกับสิ่งที่อยู่รอบๆตัว พอเห็นลิลลี่ตื่นขึ้น เขาหัวเราะ ลิลลี่ พรุ่งนี้เจ้าต้องไปสถาบันเอินแล้ว วันนี้เจ้ายังฝึกหนักอีกหรือ ลิลลี่เม้มปากยิ้ม ปู่เดลิน ข้าเชื่อว่าท่านเป็นคนพูดเองนะว่า นักสู้ที่แข็งแกร่งต้องฝึกหนักทุกวัน ไม่ย่อหย่อนแม้แต่น้อย ฝึกระยะยาวเท่านั้นถึงจะเพิ่มพลังที่น่าทึ่งได้ เด็กเอ๋ย ตอนนี้เจ้ากำลังให้คำแนะนำข้าเสียแล้วหรือ เดลินโคเวิร์ตหัวเราะ พลางบ่นพลาง ฮึฮึลิลลี่ร่าเริง วูบ เงาดำจากที่ไกลพุ่งวาบมาหา พวกเขาและปรากฏอยู่บนไหล่ของลิลลี่ชั่วพริบตา เป็นหนูเงาบีบีนั่นเอง บีบีน้อย กระโจนเข้าหาลิลลี่ ในปากของมันเคี้ยวบางอย่างอยู่ ขณะที่มันชี้ไปยังกระต่ายป่าที่ตายแล้ว จากนั้นเห็นสีหน้าของบีบี ลิลลี่ก็รู้ว่ามันต้องการอะไร เจ้าต้องการให้ข้าปรุงให้หรือ ลิลลี่หัวเราะขณะพูด บีบีพยักหน้างกๆ ลิลลี่ เดลินโคเวิร์ตที่อยู่ใกล้ๆ พูดกับเขา หนูเงาน้อยตัวนี้แปลกจริงๆ ตั้งหลายเดือนแล้วดูจากขนาดของมัน มันแทบไม่ได้โตขึ้นเลย สำหรับลูกหนูเงาความเร็วในการเติบโตน่าจะสังเกตให้เห็นชัด ข้าคิดอะไรอย่างอื่นไม่ออก ลิลลี่ส่ายหน้า แม้ว่าหนูเงาบีบีจะไม่เพิ่มขนาดตัว แต่ความเร็วของมันเพิ่มขึ้นอย่างสังเกตได้ มันแปลกมากจริงๆ เดลินโคเวิร์ตมองบีบี ตอนนี้บีบีไม่มีความคิดแต่อย่างใด ว่าวิญญาณตนหนึ่งกำลังประเมินมันอยู่ สายแล้วข้าต้องเริ่มฝึกอย่างนักรบในไม่ช้า ลิลลี่ลุกขึ้นยืนและคว้ากระต่ายตายขณะที่เขามุ่งลงจากเขา เดลินโคเวิร์ตเหาะอยู่ข้างๆเขาและพูดด้วยความไม่สบายใจว่า ลิลลี่ ในอนาคตเจ้าก็ต้องเป็นจอมเวท ทำไมเจ้ายังฝึกเป็นนักรบอีกเล่า ลิลลี่หัวเราะ ปู่เดลิน ข้าพบว่าการฝึกเป็นนักรบสามารถทำให้ข้าเพิ่มความอดทนได้ ความบริสุทธิ์ของพลังจิตของข้าก็ยังเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน แน่นอนว่าข้ารู้เรื่องนี้ เดลินโคเวิร์ตพูดอย่างไม่พอใจ แต่วิธีฝึกพื้นฐานแบบนั้นจะเทียบกับการเข้าสมาธิและเพิ่มความบริสุทธิ์ให้พลังจิตได้ยังไง ลิลลี่ปิดปากเงียบและไม่พูดอะไรต่อ ขณะที่ฝึกการต่อสู้ทำให้พัฒนาความบริสุทธิ์ของพลังจิตได้ก็จริง แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่แท้จริง เหตุผลที่แท้จริงที่ลิลลี่ยังคงฝึกวิชาต่อสู้ต่อไปอย่างนี้ ในอนาคตข้ามีโอกาสดื่มเลือดมังกร ข้าจะสามารถฝึกตามคัมภีร์ลับเลือดมังกรได้ ข้าจะต้องฝึกร่างกายของข้าต่อไป ร่างกายนี้ก็เหมือนกับขวด ขณะที่พลังปราณเหมือนกับเหล้า ร่างกายนี้สำคัญมาก ข้าจะต้องสร้างพื้นฐานนี้ไว้เนิ่นๆ จะได้ก้าวไปได้เร็ว เมื่อข้าฝึกคัมภีร์ลับเลือดมังกรในอนาคต ความจริงเรื่องความสัมพันธ์ของการฝึกพลังจิตในแต่ละวัน เขาไม่ต้องใช้เวลามาก หรือใช้ความสามารถมากมายในการรวบรวมพลังเวทแต่อย่างใด เวลาของเขาเกือบทั้งหมดใช้ไปกับการเข้าสมาธิฝึกความบริสุทธิ์ของจิต แต่การใช้เวลามาฝึกความบริสุทธิ์ของจิตนั้น เป็นการกระทำที่เหนื่อยมาก การฝึกนักรบเป็นการพักผ่อนรูปแบบหนึ่ง เช้าวันต่อมา ชาวเมืองอู้ซานทั้งหมดมารวมตัวกันที่ถนนใหญ่ในเมืองเพื่อส่งลิลลี่ เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมไม่น่าเชื่อสำหรับชาวเมืองอู้ซานที่จะสามารถสร้างจอมเวทผู้เข้าสถาบันเอินได้ ในแต่ละปีสถาบันเอินจะยอมรับนักเรียนจากทั่วทวีปยูรานเพียง100 คน ในตอนนี้ลิลลี่ยังคงอยู่ภายในคฤหาสน์ตระกูลบาลุก ขณะที่ฮิวแมนและคนอื่นอยู่ข้างนอกกันหมด ในคฤหาสน์มีเพียงฮอก ลิลลี่ วอลตัน และพ่อบ้านแอสลีย์ ลิลลี่ วันนี้ลูกจะเดินทางไปยังสถาบันเอิญและกลายเป็นนักเรียนของสถาบันเอิญ เมื่อลูกสำเร็จการศึกษาของสถาบันเอิญ ลูกจะเป็นจอมเวทผู้ทรงพลังคนหนึ่ง ก่อนที่ลูกจะจากไป พ่ออยากคุยกับลูก วันสุดท้ายนี้ ฮอกพูดฝากฝังทุกอย่างไว้กับลิลลี่ แต่หลังจากชะงักเป็นเวลานาน ฮอกพูดอยู่เพียงไม่กี่ประโยค ลิลลี่ จำไว้ลูก ความปรารถนาใจจดใจจ่อของบรรพบุรุษตระกูลบาลุก ที่มีมาเป็นร้อยปี จดจำความอัปยศของตระกูลบาลุกเอาไว้ ฮอกหน้าเขียวเล็กน้อย เมื่อลูกจบการศึกษา ลูกจะเป็นจอมเวทระดับ 6 เป็นอย่างน้อย ถ้าลูกฝึกฝนหนัก ก็ไม่ยากที่จะเป็นจอมเวทระดับ 7 และยิ่งกว่านั้น ลูกยังเป็นจอมเวทสองสายธาตุ จอมเวทสองสายธาตุระดับ 7 จะเป็นกำลังสำคัญของอาณาจักรเฟไลอย่างแน่นอน ในอนาคต ลูกจะสามารถนำสมบัติของตระกูล เรากลับมาได้ ถ้าลูกไม่ทำ ต่อให้พ่อตาย พ่อจะไม่ยกโทษให้ลูก ฮอกจ้องลิลลี่เขม็ง ต่อให้พ่อตาย พ่อจะไม่ยกโทษให้ลูก คำพูดเหล่านี้ทำให้ลิลลี่ใจสะท้าน นี่คือคำสั่งเสียของบิดา ของเขาก่อนแยกจากกัน ท่านพ่ออย่าได้กังวลไปเลย ตราบใดที่ข้ายังมีชีวิต ข้ามั่นใจว่ามรดกของตระกูลบาลุก จะต้องเอากลับคืนมา ลิลลี่สัญญา พอเห็นแววตาที่จ้องเขม็งของบิดาเขา เขาก็ตัดสินใจแน่วแน่เช่นกัน ในตาของฮอกเริ่มเป็นประกายและเขาตบบ่าลิลลี่หนักแน่น พ่อเชื่อใจในตัวลูก ลูกพ่อ บนถนนทางทิศตะวันออกของเมืองอู้ซัน ลิลลี่หันศีรษะไปเห็นใบหน้าของคนที่คุ้นเคยจำนวนเป็นร้อยมาส่งเขาพร้อมกับฮอก บิดาของเขาและน้องชายของเขาวอตัน ผู้ยืนอยู่ข้างหน้า พี่ลิลลี่ลาก่อน วอตันน้อยโบกมือเล่าๆ พอเห็นบิดาและน้องชาย ลิลลี่ก็โบกมือให้เช่นกัน ในตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดง ท่านพ่อ วอตัน หัวใจของลิลลี่เต็มไปด้วยความปรารถนา ตั้งแต่เขาเกิดมา ลิลลี่ไม่เคยออกจากบ้านไปในระยะเวลาที่นาน แต่เวลานี้เขาจะต้องออกจากไปนานมาก ขณะที่หนูเงาบีบีเกาะอยู่ที่ไหล่ของลิลลี่อย่างว่าง่าย ไม่ส่งเสียงอะไรเลย เหมือนกับว่ามันรู้ความคิดของลิลลี่ เดลินโคเวิร์ตในร่างวิญญาณ ยืนอยู่ใกล้ๆ และมองดูให้กำลังใจลิลลี่ ลิลลี่ ไปกันเถอะ ฮิลแมนพูด ฮิลแมนคุ้มกันส่งลิลลี่ไปถึงสถาบันเอิญทำเหมือนกับว่าเขาเป็นองครักษ์หากพวกเขาพบโจร ลิลลี่มองดูครอบครัวของเขาอาลัยอาวรณ์ในที่สุดก็ฝืนใจตนเอง เดินจากมาและมุ่งหน้าสู่สถาบันเอิญลาก่อนครอบครัวเรา ลาก่อนบ้านของเรา ปฏิทินยูลาน ปี 9991 ลิลลี่ อายุ 9 ขวบพร้อมกับหนูเงาบีบี และฮิวแมนหัวหน้าทหารยามของตระกูลบาลุก เดินทางออกจากเมืองอู้ซัน ก็จบไปแล้วนะครับผมในนิยายเรื่องนักรบเลือดมังกรในตอนที่ 35 นะครับ หรือตอนที่ 12 ของเล่มที่ 10ตอนที่ 12 ของเล่มที่ 2 นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ